สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวอาชีพนายพรานนะครับว่ามันเล่นยังไง ก่อนอื่นต้องมีลูกดอกครับ ลูกดอกธนู หาซื้อได้จากประมูลครับ ค้นหาลูกดอก ค้นหายังไง ก็คลิกตรงนี้ครับ control ค้างตรงที่ช่องนี้ครับ control ค้าง คลิก item ครับ ค้นหาครับ เนี่ยครับ แพงมากครับ หาได้จากอาชีพนักขุดสมบัตินะครับ ดอกเนี้ย เราก็ซื้อมาครับ แล้วก็ขุดสมบัติเอา วิธีที่สองเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันขายตรงไหน อ๋อลืมไป เวลาเราได้ของมาเราก็ถ้าเราอยากขายเราต้องมาที่ประมูลครับ ตรงแผนที่นี้แหละครับ ประมูลของไคเฟิงนะครับ ขายยังไง สมมติเราได้ของมา กดคลิกขวาครับ ขายไปเลยครับ ราคาตลาดเท่าไหร่ หกสิบห้า เราก็อาจจะขายสัก หกสิบสี่ หรือ หกสิบหก อะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ครับ กดไปได้ครับ กดขายไปได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะไปดูว่าลูกดอกมันขายที่ไหนได้ครับ ตอนนี้เราก็มาถึง เอ็น พี ซี ที่ขายลูกดอกครับ ดู M ก็ได้ครับ กด M ขึ้นมา อยู่แผนที่ตรงนี้ครับ ขายพวกอาวุธประจำวัน นี่นะครับ ระดับสูง หกสิบเอ็ด เราใช้หยกแลกประมาณ สี่สิบ แต่ว่าผมว่าไม่คุ้มหรอก ก็แล้วแต่นะว่า ว่าจะแลกหรือเปล่า มันก็ได้แค่ ห้าสิบ ครั้งครับ แต่ถ้าซื้อมามันจะได้ หนึ่งร้อย ครั้ง ยิงได้ หนึ่งร้อย ดอก เดี๋ยวจะไปยิงกันว่า ไอ้ยิง <laughs> ไปยิงไอ้สัตว์กันว่ามันจะยิงยังไง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยกดวาร์ปเลยครับ ไป ครับ ตอนนี้เราก็วาร์ปมาแล้วนะครับ เราจะไปพิกัดตรงนี้ครับ ตรงเนี้ย ครับผม ตอนนี้เรามาถึงพิกัดที่เราจะมาล่าสัตว์กันแล้วครับ ตรงนี้แหละ ก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะมาดู skill ว่ามันอัพยังไง กด Ctrl K ขึ้นมาครับ อาชีพนายพรานจะเป็นลูก เอ่อ รูปธนูนะครับ อันแรกสาย craft ครับ ไม่ต้องอัพก็ได้ครับ สาย craft เราไปเล่นครับ อ่า อัพตรงนี้ครับ อัพมา อัพมา แล้วก็อัพตรงนี้ครับ สำคัญมาก ตรงนี้ อัพหนึ่งก็ได้ครับ ตรงนี้ ถ้าเราไม่จับสัตว์นะ อันนี้อัพด้วยครับ อัพห้า อัพห้า อันนี้อัพหนึ่งครับ อันนี้กับดักครับ อัพสามก็ได้ครับ หรือหนึ่งก็ได้ครับ ไปเหยียบกับดักครับ โอกาสติด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้กับดักอยู่ได้นาน สิบ นาทีครับ ส่วนนี้ยิงแรง อันนี้ยิง double ยิง double โอเคครับ อัพจนสุดครับ มันจะเปิดช่องที่สองขึ้นมาครับ ส่วนนี้ ระยะไกลครับ ยิงไกลขึ้น ก็อัพไปครับ อัพหนึ่ง อัพหนึ่ง ครับผม นี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับ อ่า เกี่ยวกับอะไรอะ ค่ายกลนะครับ โอเค แล้วแต่เราไม่ได้ใช้ค่ายกล อันนี้ตัวนี้จะเป็น skill เรียกสัตว์ออกมาได้ประมาณ สามตัว หรือเปล่า จำไม่ได้ นะครับ โอเค อัพไป อัพไปหนึ่ง ก็แค่นี้แหละครับ skill ที่สำคัญเราต้องอัพอันแรกให้มัน ได้เยอะก่อนครับ อัพห้าไปเลยครับ ตรงเนี้ย อัพห้าครับ อัพห้า อัพห้า มันยิงแรงครับ โอกาสที่จะติด double เดี๋ยวเรามายิงกันว่ายิงไง นี่ครับ รูปเนี่ยครับ หมาหอนเนี่ยครับ คลิกไปเลยครับ จนดูสัตว์ ระยะการยิงประมาณ สี่สิบ ครับ สี่สิบ เมตรก็ได้ อย่าให้ อย่าให้ต่ำกว่านั้น เพราะว่าสัตว์มันจะเห็นเราครับ คลิกขวาครับ ในปุ่มสีแดงยิงไปเลยครับ โอเคครับ ยิงไปเลยครับ ยิงไปเลย ถ้าไม่ตายเราไม่หยุดครับ double ครับ ยิง double ชิงเสยครับ โอเคครับ ของแพงมาก <laughs> อ่ะ เดี๋ยวให้ยิงอีกตัวหนึ่ง นกไม่ต้องไปยิงครับ เสียเวลาครับ ไม่ได้อะไร สัตว์ สัตว์ที่มัน เลเวลมากกว่า อย่าไปยิงมันครับ เปลืองลูกดอกยิงไม่ได้ครับ ยิงไม่ตาย นี่นะครับ เห็นไหมครับ โอเค เห็นแวบๆ แพ้ครับ ยิงไปเลยครับ แปดห้าไม่ต้องไปยิงครับ ยิงไม่ตาย อย่างนี้ยิงไม่ตายครับ อย่าไปยิงมันครับ ยิงไม่ตายครับ เลเวลต่ำกว่า หรือ หรือไม่ก็อัพตาม ตามที่ผม เอ่อ แนะนำให้ตรงนั้นได้ครับ อัพห้า อัพห้าก็ได้ครับ ยิงแรง โอกาสที่จะยิงติด โอกาสความแม่นยำของดอกธนูครับ ยิงไปเลยครับ ถ้ามันออกแดงๆ ยิงไปเลยครับ นี่นะครับ ยิงไปเลยครับ โอเค มันตายแล้วครับ เก็บของ ไม่ต้องวิ่งก็ได้ครับ แค่อยู่เฉยๆ อย่าไปใกล้มันระยะ สามสิบ สิบเก้า สามสิบเก้า เมตรอะ สามสิบเก้า เมตร อย่าให้มันต่ำกว่านั้น เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเห็นเรา แล้วก็จะวิ่งหนี ขั้นต่อไปเดี๋ยวเราจะไปจับ จับสัตว์กันครับว่าจับยังไง เราจะไปจับสัตว์อีกตัวหนึ่ง โอเคครับแล้วปล่อย ครับ